อันนี้เป็นบัญญัติสิบประการข้อที่หกนะครับ ล้อมเขาอย่าให้เขาล้อมนะครับ คนที่ถูกล้อมย่อมเสียเปรียบเสมอนะ <coughs> อ่าทีนี้เรามาดูรูปหมากกันเกิดอะไรขึ้น หมากขาวเข้าไปแย่งมุมทั้งสองมุมนะ เห็นไหมทั้งซ้ายขวา ทีนี้มันก็เลยเกิดโซนใหญ่ข้างนอกขึ้นมานะครับ สภาพแบบเนี้ยถ้าเป็นนักหมากล้อมแบบระดับมือสมัครเล่นชอบเล่นกัน คือเข้าไปแย่งมุมก่อน เพราะว่าข้างนอกอ่ะมันมันใหญ่ไปนะครับ เขาคิดว่ามันครอบครองพื้นที่ได้ยาก เดี๋ยวเขาจะเข้าไปแย่งอีกนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าอีกฝ่ายเข้าไปแย่งนะครับ จุดที่ใช้แย่งเนี่ยมันก็มีอยู่สองจุดใหญ่ๆนะครับ มี A กับ B อ่ะมาดู A ก่อนปุ๊บมาดำรับนะครับ ขาวรับตอนนี้ดำไม่อัตลิอะไรให้วุ่นวายนะครับดำเชื่อมเลย เชื่อมปุ๊บได้พื้นที่เพิ่มด้วยนะครับขู่ว่าจะจับกินพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เชื่อมหมากพอเชื่อมหมากปุ๊บนะครับ ถ้าดำขยายเราก็จะเห็นว่าพอขาวโดดออกมาเนี่ย ขาวก็เสียเปรียบแล้วนะครับเนี่ยขาวเสียเปรียบแล้วขาวก็ต้องวิ่งหนีเป็นเส้นไปนะครับ ไม่มีแต้มแต่ดำจะเพิ่มแต้มได้เรื่อยๆนะครับอ่าแต่ว่าในกรณีเนี้ยมันหนีไปทางไหนมันก็แบบเจอกำแพงหมดเลยอ่ะแย่แล้วนะครับเอออ่าคราวนี้ขาวจะมีวิธีเล่นอะไรได้อีกนะอ่าอย่างเช่นตานี้ ถ้าเล่นตอนนี้ปุ๊บนะครับดำจะเดินทำลายฐานขาวนะครับด้วยเม็ดนี้เพราะว่ากันกันไม่ให้ขาวสไลด์มาฝั่งนี้ได้มาเพิ่มแต้มมาเพิ่มแต้มของตัวเองให้รอดจากฝั่งนี้นะฮะก็เดินแทงไปเลยนะครับเป็นการทำลายฐานทีนี้ขาวจะมีวิธีเล่นสองแบบนะครับ คือขยายพอขยายปุ๊บเนี่ยดำเนี่ยสามารถแบบเขาเรียกแบบว่าทำทำลายขาวได้ง่ายมากเลยนะครับ หรือถ้าทำลายไม่ได้ขาวก็จะยับเยินไปเลย อย่างเช่นตอนนี้ ขาวก็พยายามเพิ่มพื้นที่เพิ่มห้องนะครับดำก็กดเข้าไปอีกนะครับขาวก็เดินนะครับดำก็ปิดล้อมไปอีก ขาวจะหนีออกนะครับดำก็ปิดล้อมไปก่อนนะครับ คือต่อให้ดำมันมีรอยตัดเยอะแต่ว่าเออขาวมันวิกฤตกว่าเยอะนะครับ เดินเดินต่อไปยังไงก็มีแต่แย่นะ มีแต่แย่ เช่นนะครับ ตานี้ขู่จะตัดกินนะครับไม่ให้นะครับ หนีออกมานะครับ จะหนีอ้าวไม่ให้ ให้หนีอ่าหนีออกมาอีกนะครับ ปิดล้อมไว้ นะ คือลูกเนี่ยรอยตัดเยอะใช่ไหม แต่ว่าขาวเล่นต่อยาก เออขาวจะเล่นต่อยังไงอะนะฮะ เล่นมันเล่นต่อยากมากเช่นนะครับเล่นโคอย่างเงี้ย จะจับกินกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งของดำอะรอยตัดมันเยอะนะปกติรอยตัดเยอะอะมันเสียเปรียบมันมันไม่ดีนะแต่ในบางกรณีก็ไม่ใช่นะครับมันต้องคือ เราต้องอ่านหมากให้แบบให้แม่นยำเท่านั้นนะครับ อาตลินะ อาตลิ เชื่อมหมาก ครับ อ่าในกรณีนี้เนี่ยขาวจะมาไล่ดำดำด้วยขั้นบันไดไม่ได้แล้วใช่ไหมอ่า อ่าไล่ไม่ได้ปุ๊บอ่าขาวจะหนียังไงล่ะคราวนี้ขาวจะสร้างรอดยังไงอ่ะ ขาวจะขอกลับไปเชื่อมกับเพื่อนนะครับ ดำก็แบบไม่ให้เชื่อมนะ ถ้าขาวจะเดินให้มันรอดให้ได้ด้วยการเดินตานี้เพื่อให้เป็นสองห้องจริงนะครับอ่ามาดูกันมันเป็นสองห้องจริงได้ไหมนะ จึง ครับ รับนะครับ เป็นสองห้องจริงได้ไหมเดี๋ยวดูกันปึ้งอ่ะรับก่อน นะครับ เอ้าได้ห้องหนึ่งแล้วอ่ะอีกห้องหนึ่ง นะครับอีกห้องหนึ่งก็ไม่ยากแล้วอ่ะเป็นสองห้องจริงได้แต่ถามว่าคุ้มไหมได้สองแต้มเป๊ะๆเลยนะครับไม่คุ้มไม่คุ้มแต่ดำเนี่ยได้ ข้างนอกเนี่ยได้แบบ จะบอกว่าอะไรกำแพงเมืองจีนแล้วแหละแบบเนี้ยนะครับ <laughs> ครอบคลุมทุกมณฑลในประเทศ เออแบบนี้ดำชนะไปเลยดีกว่านะเกมเนี้ย นะครับแล้วเม็ดต่อไปอ่ะมันส่งผลสะเทือนกับ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มข้างๆด้วย นะครับ ก็คือ ถ้า กลุ่มที่เราถูกล้อมอยู่มันพยายามยิ่งดิ้นเท่าไหร่นะครับยิ่งดิ้นเอาตัวเองรอดเท่าไหร่นะมันก็จะสร้างความ เอ่อ เขาเรียกความเดือดร้อนให้เพื่อนๆด้วยนะครับอ่าเมื่อกี้ก็จะบอกว่าความชิบหาย <laughs> นะเนี่ยอย่างเช่นตาเนี้ยนะครับดำเล่นตาเนี้ยปุ๊บ ขาวสร้างสร้างสองห้องตรงนี้ยากแหละ ถึงสร้างได้ก็ไม่คุ้มแล้วนะ อืมเดี๋ยวจะเห็นว่าขาวมันตรงนี้เป็นห้องปลอมแล้ว เพราะฉะนั้นขาวต้องมาสร้างสองห้องจริงตรงนี้ สร้างได้ไหม มาดูกัน นะครับ คราวนี้สร้างได้ก็ไม่น่ายากมีกี่แต้มหนึ่งสองสามสี่ สี่แต้ม แต่ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม ดำก็มาเอา ดำก็มาเอาพื้นที่ตรงนี้อีกนะครับอ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เดินให้ดูใหม่ทำไมเนาะ นี่คือแบบ อันนี้เป็นห้องปลอมไปแล้วเนาะขาวก็พยายามสร้าง สร้างห้อง ลืมดูในกล้องเมื่อกี้นี้ว่า ไม่ได้ถ่ายนะดำก็ปิดล้อมนะครับ ขาวก็ออกจะมาสร้างห้องนะครับ ดำก็ปิดล้อม อ่าขาวได้สี่แต้มแล้วแต่มันไม่คุ้มนะครับเนี่ยไม่คุ้มนะเราจะเห็นว่าแบบ สภาพแวดล้อมดำเป็นไง โอ้กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับ แล้วมันก็เป็นมันไม่ใช่แบบกลุ่มกว้างใหญ่ที่มันไม่มีแต้มเนาะมัน confirm แต้มไปแล้วเนี่ยเยอะเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยโอเคถึงมันจะกว้างมาก แต่ว่าขาวมันเข้ามาทำมันมาต่อสู้กับดำยากนะครับ อ่าก็สรุปนะครับ บัญญัติสิบประการข้อที่หกเนาะก็คือล้อมเขาอย่าให้เขาล้อมนะครับ เพราะว่าคนถูกล้อมย่อมเสียเปรียบเสมอนะครับอ่า เราได้อะไรจากตรงนี้เมื่อกี้บ้างนะครับหนึ่งเวลาถูกล้อมเราก็จะโดนโจมตีเห็นไหมโดนโจมตีกลุ่มนี้นะครับ พอโดนโจมตีกลุ่มหนึ่งมันก็จะไปสะเทือนอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ แล้วมันก็จะสะเทือนกับการเล่นทั้งกระดานนะครับ การเล่นภายนอกด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะไปช่วยให้อีกฝ่ายจะเล่นง่ายขึ้น เพราะอีกฝ่ายเขาล้อมเราไว้ เขาก็จะสามารถพัฒนากลุ่มที่อยู่บริเวณ บริเวณในที่กว้างได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบัญญัติสิบประการข้อที่หก